โย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ fluke1494 Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมา พูดคุยเกี่ยวกับอาชีพเคียวนะฮะ คือสำหรับสาย PVP นะ บอกอีกแล้วฮะ เก็บตังค์อีกแล้วฮะ รอบนี้ เก็บตังค์ไว้รอเลยครับผม สาย PVP มาแน่ๆ ถ้าพูดถึงตัวที่สูสีกันนะ ผมว่าตัวที่สูสีกับเคียวมากที่สุดอะ คือเคียวหรือ fighter นะ ถ้าจะสู้กันนะ ผมว่า2ตัวเนี้ยสูสีกัน ถ้าเล่นดีทั้งคู่อ่ะก็คือดุทั้งคู่นะ ตัวที่เท่าที่ผมสัมผัสมานะ ตัวที่แพ้ทางเคียวมากที่สุดน่าจะเป็นดาบนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะรู้เอง เพราะว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะมา บอกถึงความเกรียนของเคียวให้ดูครับว่า ทำไมมันถึงเกรียนได้ขนาดนี้ โอเคนะ นี่นะผมจะลองมาเลย เคียวฮะ ความเกรียนของเคียวนะ ที่ผมพูดถึงนะ คือเคียว เป็นตัวที่สามารถ แยกร่างได้เว้ย เข้าใจคำว่าแยกร่างไหม แล้ว ที่มันเกรียนเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวไหนตัวจริงตัวปลอม เนี่ยผมจะลองแยกให้ดูนะ มาถึงปุ๊บผมแยกเลยอ่ะ นี่เห็นไหม เนี่ยมันตีมอนอยู่เห็นไหมตีมอนอยู่อ่ะผมก็ตีเนี่ยตี คือเวลาตีอย่างเงี้ยนะ คนอื่นเห็นอ่ะ คนอื่นเห็นว่าเราเนี่ย เป็น2คนนะครับ เข้าใจไหม เขาจะไม่รู้ว่าตัวไหนอ่ะคือตัวที่ควรตีนะเนี่ยสมมุติเราแยกร่างไปใช่ไหม พอผมกดแยกร่างมาแยกร่างปุ๊บ ผม warp มานี่เลยเนี่ยแล้วลุมตีเนี่ยอ่ะคุณรู้ไหมว่าตัวไหนตัวจริงเนี่ยผมถามแค่นั้นแหละ ที่ผมบอกว่าดาบแพ้ทางคือดาบมันไม่รู้ไง แล้วพอดาบมันเล็งตัวไหนตัวหนึ่งถ้ามันเล็งพลาดอ่ะคือคุณก็รู้ skill ของดาบพอพุ่งไปเสร็จหรือใส่เสร็จเนี่ยคือรอ cooldown เลยนะคือถ้าเล็งผิดคือไอ้นี่เลยครับคือเสีย skill ไปเลยแล้วเคียวแม่งก็ยืนตีอยู่อย่างเงี้ย เข้าใจไหมนี่คือความเกรียนที่1ครับความเกรียนที่2ยังอยู่ที่ skill เดิมครับ skill นี้สมมุติผมแยกไปว่าผม warp มานี่ตีผมเห็นดาบสมมุติผมเห็นดาบตีผมไหมถ้าดาบตีตัวจริงผมกด skill นี้อีกที ผมกดไม่ทันนะแต่ถ้าดาบมาตีตัวจริงผมใช่ไหมผมกด skill นี้อีกทีไอ้ skill เนี้ยนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยที่ผมกดอยู่เนี่ยนะ มันจะกลับไปที่ตัวปลอมครับ พูดง่ายว่าพอดาบพุ่งมาหาเราเรากดกลับไปที่ตัวปลอมได้เลย ดาบก็ทีนี้ก็งงเลยดาบก็จะ หรืออาชีพอื่นนะก็จะแบบงงอ้าวไอ้เหี้ยกูตีตัวปลอมเลยเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่ามันเป็นไง ผมแยกร่างไปปะปุ๊บ warp มานี่เลยตีมันงงละพองงเสร็จมันมาตีตัวจริงปะผมกดกลับไปที่ตัวปลอมครับปึ้ง มันตีผิดตัวแล้วฮะ เข้าใจไหม นี่คือความเกรียนของเคียวครับผม มันไม่ใช่แค่นั้นนะ เพื่อนๆอาจจะหุย นี่แค่นี้ก็ว่าเกรียนแล้วไม่พอครับนี่เห็น skill blink นี่ไหมเห็นไหม blink ไกลมาก ไม่ใช่ blink ไกลธรรมดานะ เวลาเพื่อนๆติด stun หรือน็อกดาวน์นะ ไอ้ blink เนี่ยมันกดใช้ได้เว้ย เข้าใจไหม คือผมไม่มีใครมาลองให้ดูนะ แต่ไอ้ blink เนี่ยมันกดใช้ได้ แบบสมมติอ่ะผมโดนตีผม stun ปะมันมีให้ผมกด blink ปุ๊บ คือผมหาย stun เลยครับ แล้วมึงดู cooldown blink นะเพื่อนๆเพื่อนๆดู cooldown blink 3 วิ คือมึงติด stun อ่ะกด อ่ะเฮ้ยใคร stun กูอีกเหรอ มึง stun กูอีกอ่ะกดอีกอ่ะก็ไม่ stun แล้วฮะ คือแบบ นี่คือความเกรียนที่2ของมัน เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูความเกรียนที่3นะ อันนี้เกลียดมาก เกลียดมากจริงๆ นี่ไอ้เฮียนกเนี่ย ความเกรียนที่3ครับ skill 3เหมือนเดิม แยกร่าง ความเกรียนที่3คือ แยกปล่อยร่างปลอมออกไปครับ แล้วเราหายตัว นี่ เห็นไหมว่าเราหายตัว พอเราหายตัวแล้วไงอะ เราหายตัวมันก็คือตีอยู่อะผมตีอยู่ใช่ไหมตีอยู่ปุ๊บผมกด skill เนี่ย คนก็ยังคิดว่าผมตีอยู่อะแต่ทั้งที่ผมหายตัวไปอยู่ข้างหลังมันแล้วเข้าใจไหม นี่คือความเกรียนที่3ครับ นี่นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ผมตีอยู่นะผมกดปุ๊บผมกด skill นี้ปุ๊บผมหายตัวไปละ นี่ ตัวผมยังยืนอยู่ครับ แต่ผมมาอยู่ข้างหลังละเห็นไหม คือตอนสมมติผมหายตัวเสร็จใช่ไหมผมกด blink เนี่ย เราก็ยังอยู่ในสถานะหายตัวนะครับ เนี่ยนี่คือความเกรียนของเคียว แล้วใครจะไปจับมันถูกว่า เอ้าตัวจริงมึงตัวไหนวะ เออ มึงคือตัวไหนเนี่ย กูงง เข้าใจไหม นี่ครับคือความเกรียนของเคียว ผมก็แนะนำคร่าวๆไปก่อนนะ มาเขาเรียกมาเรียกน้ำย่อยนะ ให้เพื่อนๆนะ ที่ชอบสาย PVP นะ อยากเล่นเคียวอะ <laughs> เพราะว่า มันปั่นจริงๆ มันเป็นตัวป่วนจริงๆ ป่วนมากเนี่ย ป่วนไม่ป่วนเนี่ย แต่ skill หนักๆมันก็คือ skill นี้นะ แต่ก็ใช้ได้ไม่ค่อยเยอะนะ เพราะ cooldown มันนานนะ แล้วก็ skill นี้แรงครับ ถ้าเราตีไปเรื่อยๆใช่ไหมหลอดเหลืองจะเต็ม พอ skill แรกเต็มเนี่ยมันจะฟาด แรงมากๆ skill นี้ถ้าเก็บไว้แล้วใช้โดนเต็มๆนี่คือแรงมากๆนะ แล้วก็มีโอกาสติด stun ด้วยนะ รู้สึกว่านะ โอเค ผมก็มา แนะนำให้ประมาณนี้นะ ให้เพื่อนๆนั้นอยากเล่นกันไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยว เรื่อง step เรื่องอะไร combo อะไร เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมจะทำคลิปมาสอนวิธีการเล่นนะ โอเคเนาะ โอเค แค่นี้ก็มา รีวิวให้ดูก่อนนะครับ ถึงความเกรียนของเคียวนะฮะ แต่ผมชอบมากเลยนะเดี๋ยวขอดูอีกทีนี่ปึ้งฮะ ไปฮะ ไปฮะเอาตัวจริงคือตัวไหนอะเฮ้ย พอมันมาตีเราปะกด skill นี้อีกทีครับ กลับไปอยู่ที่เดิมฮะ ตัวปลอมเราอยู่นู่น โอ้โห ตาย ดาบเดิมกระจุยกระจายครับ ไม่ใช่ดาบธรรมดา ปืนฮะ ปืนนี้ตัวหนักเลย จะใช้ ulti ใส่ใครดี <laughs> ปืนนี้ใส่ ulti ว่าวนี่คือตายนะ คือเคียวนี่มาพอหลังเคียวมานะ อาชีพอื่นนี่คือ โอ้โห drop ไปเยอะเลยนะคุณ ผมบอกไว้ก่อน แต่ ก่อนจบคลิปครับทิ้งท้ายฮะ ตัวที่ทำ damage เยอะที่สุดฮะ ก็ยังคงเป็นโนหนึ่งฮะ Gunslinger ครับผม คือผม main gun ไง ผมก็ต้องอวยอาชีพผมไว้ก่อนเข้าใจไหม เออ <laughs> ก็ยังเป็นปืนนะที่ทำ damage ใส่บอสใส่อะไรได้เยอะที่สุดนะฮะ เขาเรียก damage per second มั้งหรือ per minute นะ โอเค โอเค งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ แล้วก็ มีคำถามอะไรคอมเมนต์ได้เลยครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ